ต้อนรับฤดูร้อนหรรษาให้เย็นฉ่ำเปลี่ยนวันหยุดสุดน่าเบื่อ ให้เป็นวันพิเศษ ที่มิลินท์ สวนน้ำสวนอาหารนาข่า สวนน้ำสะอาด บรรยากาศดี เข้าฟรี ไม่มีค่าเข้า เล่นน้ำ ห้าสิบ บาทต่อท่านอัตราเดียวสระน้ำได้มาตรฐาน กว้างขวางใสสะอาด เอาใจคุณหนูกับสไลเดอร์และเครื่องเล่นที่ปลอดภัย เพลิดเพลินไปกับการเล่นน้ำ ออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อาหารอร่อย ในราคาประหยัด ไม่ว่าจะเป็น ปูเนื้อผัดผง ขาหมูเยอรมัน ยำรสแซ่บ กุ้งเผา ลาบปลาคัง ต้มยำปลาคังหมึกไข่นึ่งมะนาว ปลานิลพุงแตก หรืออินเตอร์หน่อยกับพิซซ่าเลยจ้า จะเมนูไหนๆ คุณลูกค้าผู้น่ารักก็เทไลค์การันตีความแซ่บให้เต็มร้อยแบบไม่ขอคืนกันเลย คุณลูกเล่นน้ำ คุณพ่อคุณแม่ทานข้าว สุขสันต์สันสุข เพิ่มวันสนุกให้ทั้งครอบครัว เติมโปรอีกนิด ด้วยบริการรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ทุกประเภท มิลินท์ สวนน้ำสวนอาหารนาข่า ถนนอุดรหนองคายฝั่งขาเข้า โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ สี่ สอง สอง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่